อันนี้น่าจะ รอรอยืนๆหน่อยนึง
ครับ
อ๋อนี่สตาร์ทพร้อมกันเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่สองคันก็เดี๋ยวไล่ไปเลยครับ
อืม
ไม่มีวิทยุ ขอบคุณครับ โชคดีครับ
เอาเต็มที่เลยนะครับ
ครับ
<laughs> อยากอยากสัมผัสแบบตอนที่ตอนแข่ง สาม สองหนึ่งไป เป็นเป็นดีอย่างเดียวเลยว่าเต็มที่เลยนะ อย่าบอกว่าธรรมดานี่ได้ขนาดนี้เนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะ
โอ้โห โอ้โห
<laughs> โอ้ได้เลย อืม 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 ด้วย
มีทางลื่นครับ จะลื่นมาก
ทาง
เนี่ยลื่นมาก
เอาอยู่หมดเลยนะ สุดยอดเลย อืม สัมผัสใหม่ของการขับ
อันนี้เราขึ้นเนินชันครับขึ้นเนินชันแล้วก็เปลี่ยนจากสองล้อเป็นสี่ล้อได้เลยแล้วก็เปิดกล้อง
อืม
เปิดกล้องหน้าเวลาขึ้นเนี่ยครับมันจะได้เห็น
อืม โฟไฮเหลือๆเลยนะ
ใช่ครับผม เนี่ยครับแล้วตอนลงเนี่ยครับที่ระบบที่ช่วยเนี่ยครับเนี่ยมันก็จะมีระบบช่วย
เต็มที่เลยฮะ เหลือๆเลย
อันนี้เดี๋ยวจะจับเบาๆครับจับเบาๆโอเคในช่วงล่างช่วงล่างเดิน
อืม ความเร็วที่ประมาณแปดสิบ อุ้ย ไปเลยครับ ใช้ได้เลย เอาอยู่ไม่ต้องห่วงเรื่องสมรรถนะรถใหม่ๆอย่างเงี้ย
<laughs>